สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านครับ มื้อนี้พามาสมดิน
เต้
ปลูกบักพริกนะครับ มาเบิ่งว่าสูตรวิธีเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะครับ สมดินแบบใดนะครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะพี่น้อง
เอาเด็กๆ
สวัสดีครับ
เด็กๆก็ลุ้นแฮงเลยอยากออกกล้อง
<laughs> อยากออกกล่อง <laughs>
มาสมดินปลูกนะครับ
เออเบิ่งเบิ่งแม่สิสมดินปลูกพริก
อย่าบอก
วินก็บอก
ใส่กระถางไว้กินอีกก่อน
ดำกับ
อืมวางหันนั่นข้าแต่กักตัวบักพริกแม่ตายเบิด เทิงฝนก็ตกคักฝนมันตกใส่คักพี่น้อง
แม่น ฝนก็เร่งช่วงว่างหัน
เดี๋ยวสิปลูกไว้ วางไว้ในใส่ค่ะข้างใส่ค่ะ
อันนี้เป็นบักพริกอิหยังแหม
พริกบ้านเฮา แม่เอิ้นแต่บักพริกบ้านล่ะจักบักพริกพันธุ์หยังบ่ฮู้เออ
บักพริกบ้านบ่ อืม
ดินก็สิมีแกบดำนี่แหละนี่แกบดำ
มีแกบดำ
กับดินธรรมดาเฮานี่แหละซื้อรถละสองร้อยมา
เก็บดำ
กองไว้จ้ะ แล้วก็
เก็บดำ
มีขี้เถ้าแน่
มีขี้เถ้า
เขา
จ้ะ
นิ่งนิ่ง
แล้วก็มีปุ๋ย
ปุ๋ย อันนี้ขี้หนูครับ
ขี้หนู จ้ะ
ขี้หนู
เออ
เฮ้ยขี้หนู
สิปลูกไว้จักสามสี่กระถางนี่ล่ะพอได้กิน
อืม
แยกออกจากตัวนี้
เราปลูกใส่กระถางเลยเนาะ
ปลูกใส่กระถาง
จ้ะ ต้นกล้ามันก็สูงคักแล้วล่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีสมเลยบาดนี้
บักพริก เออ ก็สมง่ายๆนี่แหละสมใส่กันนี่ ส่งเข้ากัน <laughs> เอาออกนี่แหม
ขนาดง่ายใส่ก็ยังนั่งเบิ่งเสยอยู่
อืม
มันอยากออกกล้องหลายก็ได้
ปุ๋ยบ่ต้องใส่หลายมันสิเข้มขี้หนูมันเข้ม อืม
ผสมให้เข้ากันก็สิมีขี้เถ้า
อืม
มี ปุ๋ยขี้หนูนะครับ เป็นขี้งัวขี้ควายก็ได้นะครับ
เก็บดำน้ำ
แล้วก็เป็นแกบดำนะครับบาดนี้
วินเจี๊ยบ
ผสมใส่กัน ให้ดิน
แกบดำนี่สอบปุ๋ยหนึ่ง
ให้ดินมันร่วนซุยนำนะครับ
เออ ซื้อเพิ่นมาสามสอบร้อยแกบดำ
สามสอบร้อย
เมื่อยแล้ว
<laughs>
แค่
<laughs>
แค่ผมมือเมื่อยหรือวะ
ครับ ออกเจ๊ไกลบักยกเนี่ย
ผสมให้มันเข้ากันเลย
นุ้ยเด็
<laughs> เริ่มสิเข้ากันแล้ว ปลูกในกระถางนะครับ บางหันกับฝนมาเร่งหลายเนาะ
แม่น
จนว่า บักพริกตายเบิดเลย
มาวิ่งเลยไอ้ล้นกับเก็บลูกว่า
อันนี้ก็ผักหอม หอมบัว อยู่ในป่า อิหยังบักนาว นั่นละ
กิน น่าล้นหลายแห่ง
อ่ะซ้ำนี่ละ
เอา ปลูกบ่บาดนี้
เออปลูกจ้ะ ใส่เลยกระถาง หน้าฝนเราต้องปลูกใส่กระถาง เพราะว่า
เป็นหยัง
ดินเรามันอมน้ำ
อืม แม่คือใส่หลายแท้
ใส่หลายๆเลย
มันสิยกขึ้นบ่ล่ะ
ยกขึ้น
ยกขึ้นเลย
<laughs> เดี๋ยวหดน้ำมันก็ลง
อ่า ก็ใส่แต่ปุ๋ยขี้หนูอย่างเดียวนะครับ
อืม จ้ะ
ผสม ถ้าใส่หลาย เดี๋ยวมันสิเข้มเกินไปนะครับ
บักพริกเฮานี่
คือลมหลาย
ดกดีอยู่ดอกมันหักโลน
ลมที่ใส่
<laughs> ปลูกทิมๆไว้ พอได้เก็บกินบ่ได้ซื้อกินเพิ่นก็เอาเลยล่ะ
ส่วนมากมันก็เป็นหน่วยแหละมันบ่ทันอันนี้มันก็เน่าเนาะ
อืม
มันเน่าก่อนหน่วยมัน
เตะสองหน่วยแล้ว
อย่าไปอันนี้มาได
แน่มันหล่นบ่ลูก
มันโลนบ่ แม่นอยู่บ่
ถ้ามันหล่นจังเก็บเด้อมันหน่วยยังหน่วยน้อยอยู่
หน่วยใหญ่แบบนี้ก็เอา มันหล่นมันบ้า
ต้นพันธุ์เรามีจักต้นละต้นพันธุ์ก็ได้
ต้นพันธุ์สิเอาค่าคู่ไว้นำ
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด
มีจักต้นละ
มันเจ็ดต้น
เจ็ดต้นกระถางมีสามหนึ่ง
หกต้นเจ็ดต้น
กระถางกระเบิดอายุราชการไปแล้วหลายกระถาง
<laughs>
<laughs> มันแตก ถ้าใส่หน่อยๆจังสิมันก็ได้เปลี่ยนไหม
อืม
นี่กระถางอันนึง
บ่ดีลูกตัวน้อยมันน้อยโพด
มันหน่อยงอดบ่แม่
ครับ ตัวนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนเด้
เปลี่ยนบ่
อืมหากระถางใหญ่มาใส่ยามมันต้นมันใหญ่นะลูก
อืม
บ่ตัวนั้นก็แตกแล้วนั่น
อันแตก
<laughs> ใส่ละมีดแม่บัดนี้ ฮะ
อยู่ไสล่ะมีด
โอ้ยบ่แม่นแม่ถมทิ่มแล้วบ่นี่
ผมละบอก
หือ
ผมละบอก
บ่
แม่นไปยักคุณ
แม่นบ่จักขอก
จิ้มบ่ต้นทั้งขอบมันเนาะ
อืม ทางกลางก็สิเอาไว้ค่าคู่นี่เลย
อืม
จิ้มเอาให้ได้ดินได้หลาย้
ใช่ล่ะ โอ จิ้มบ่ให้ได้ดินหลายๆเนาะ
อืมมันยังบ่เหี่ยว อืม
ปลูกลงเลยบาดนี้
กดแน่นๆ
นี่ เด็ดใบมันออกนำบ่
เด็ดยอดมันนำ
เด็ดออกเฮ็ดหยังแหม
เด็ดออกให้มันแตกใหม่ตัว
อืม คันบ่เด็ดนี่มันสิบ่แตกบ่
อืมบางคนมันก็บ่เด็ดดอกลูก แต่ว่าเฮาเด็ด
นี่ ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เออปลูกใส่กระถางจังดูแลง่าย พอได้เก็บกิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่น อ่ะ ทางนี้
ส่วนมากก็บ่ได้ซื้อเพิ่นหรอกครับ
บ่ได้ซื้อดอกเก็บเทื่อละบักหลายมัน
แต่เก็บ เอาใน นำอ้อมแอ้มเรือนเจ้าของ
จ้ะ
ส่วนมากก็สิมีแต่บักพริกแห้งได้ซื้อเพิ่น
อืมต้นนี้ไหนอยู่นำกันเลย
อุ้ย
ไม่
สงสัยฝนตกมาใส่เนาะ
แม่น
มันไหลมาอยู่นำกันเลยต้นนี้แล้วสิเหี่ยว
ไหลมาเลยบอก
อืม
ป๊าดโถคือหลายต้นแท้
ไหลต้นแห้ง นี่อีกต้นหนึ่ง
ปกติต้นซ้ำนี่ได้เบี้ยพริกปลูกนะ
อืม
นี่แม่ค่ะจะเป็นโควิดแม่เลย บ่ได้ปลูกง่าย
อืมมันติดกัน
ถ้าบ่ปลูกมันได้กล้าไปแล้วก็เสียดายมันตัวละ
แม่นอยู่
เออ
มันขึ้นเลยมันสิงามบ่ล่ะ ต้นนั้นสิเป็นตาเหี่ยวแท้
อืม
มีแต่รากเลย
หางบ่พ่อมันยังหัวหลาย
อืม
ธันวานี่ก็นั่งลุ้นขนาดได้เดี๋ยวนี้
หากระถางมาอีกลูก เดี๋ยวแม่สิหากระถางมาดินเฮายังหลายอยู่
หือ
เดี๋ยวนะ
เฮาก็ไปตั้งไว้ในโฮมผุนก่อน
อืม
ตั้งไว้ในโฮม เลี้ยงไว้ข้างบ้านเดี๋ยวก็ถือพ่อจมบาดนี่
<laughs>
<laughs> งูงูสิเข้าเฮือน
เลี้ยงไว้ข้างเรือนแล้วก็ถูกจมบ่
เออ
มันรกเรือนติล่ะบาดนี้
ให้มันถือแดดแดดฟังนี่จักหน่อย
อืม
โอ้ยมันคือแข็งแรงแท้
โอ้ ย
โอ้ได้ย้อนวะ
คือคักแท้ สิสี่สิบโลแล้ว กำลังสิขึ้น ป.สอง น้ำหนักเกินแล้วนี่
นึกได้ละ
ยกได้แหละ
พูดคู่หนึ่ง บ่เอาสถานเอาไว้หันละ
ไปหาครูมาอีกบ่บัดนี้
อันนี้คู่อัน
เออหาคู่อีก หากระถางอีก
เราก็มารดน้ำบาดนี้
อืม
สองกระถางเลย
รดน้ำให้มันชุ่มมันเปียกเลยเดี๋ยวดินมันก็สิยุบลงครับบัดนี้
อืม อืม
อืม
เราก็จั่งค่อยใส่เรื่อยๆ
ครับ
อืม นี่คุหนึ่ง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ตัวนี้จะเอาไปปลูกอยู่นา
เรื่องเอาไปปลูกอยู่หน้าเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ
ที่โคน
พามาเบิ่งการปลูกบักพริกนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
จ้ะ
อ้าวลาท่านผู้ชมแหน่เด็ก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ๆ ครับ <laughs>